สวัสดีค่ะ วันนี้ พามา เที่ยวป่าเห็ดหินนะคะ ใช่หมดเลยนะคะนี่ หน้าตาเห็ดหิน ใช่ทั้งแถบเลยนะคะ เขียวปืดเลย เก็บยังมันเลย แต่ขี้เกียจตอนล่าง นะคะ ใช่หมดเลย เราก็เลือกเอาแต่ดอกงามๆ นี่นะคะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดนะ เขียวทั้งแถบเลยนะคะ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจได้หนึ่งถุงแล้วนะคะ เรามาขโมยขี้วัวนะคะ <laughs> มาขโมยขี้วัวครึ่งกระสอบ ในป่า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ